คุณโตโน่ครับ
ครับ
ถ้าคุณจะเชิญชวนรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับ จะพูดว่าอย่างไรครับ
เลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปลาหางนกยุง
โอ้เป็นคนรักสัตว์ทั้งรักหมารักปลานะครับ
คือว่าที่ผมคิดว่าเราควรจะระวังให้ดีคือยางครับ ยางรถนะครับ
ครับ
ยางรถเก่าๆที่ที่อยู่ตามสวนตามบ้านตามถังขยะตามอะไรเงี้ยครับ เวลาฝนมันตกแล้วน้ำมันขังเนี่ย
ครับ
ยุงลายมันอยู่ในน้ำน้ำใสๆแบบนั้นนะครับ
ครับ
เราก็ควรจะไปดูไปเททิ้ง อย่าให้มันมีเอ่อน้ำขังใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อผมลืมแล้วครับครับ
อ่า นะครับ ก็คือกำจัดนะครับอ่ายางรถยนต์นะครับ เน้นนะครับผมมาที่อยู่บริเวณบ้านนะครับผูกพันอะไรยางรถยนต์มากครับ
ยางรถยนต์ครับ ไม่คือว่าผมบ้านเรามีมีรถนี่ครับ มีมอไซค์มีอะไรเงี้ย เราก็จะชอบเอายางที่มันไม่ได้ใช้แล้วอะกองกองไว้
อืมวิถีชีวิตเราเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ครับ ครับหรือยังเนี่ยเห็นไหมผมเหลือบตาไปเห็น
ครับ
กระป๋องผลไม้มาลีนะครับ
โอ้นะครับ
เวลาที่เรากินแล้ว
ครับ
เราทิ้งถังขยะ
ครับ
ฝนตกลงมาเนี่ย มีน้ำขัง
อ่า กระป๋อง
ในกระป๋องนั้น
นะครับอ่ากระบวยขันหม้ออะไรที่มันวางอยู่ระเกะระกะข้างนอก
ต้องกำจัด ใช่ครับ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยต้องจัดการให้หมดนะครับผมอันนี้สำคัญมากเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คืออย่ามองข้ามนะครับอ่าขยะรอบตัวกันเนาะอ่าจัดการให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำที่คุณโตโน่ฝากไว้นะครับเอาล่ะนะครับ ผมก็อยากจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ วิธีง่ายๆนะครับสำหรับการป้องกันการเพาะพันธุ์ยุงลาย